ครับสวัสดีวันที่ห้าสิงหาคมหกห้านะครับ เช้านี้ก็นัดไว้ สองสามคันนะครับ ครับอันนี้ก็มาจากสารคามนะครับ มาไกลหน่อยครับ สารคามซิตี้ครับ ครับคันนี้ก็จัดชุดใหญ่นะครับ อาการใช้แก๊สไม่ได้ครับ ดับอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว รอบก็จะนิ่งๆครับ นะครับ รอบนิ่งเพราะอะไรนี่ครับ ถ้าไม่ได้สูตรของทางร้านเราไม่นิ่งนะครับ ต่อให้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ก็ไม่นิ่งนะครับ บอกไว้ก่อนเลยครับ ครับนี่ก็ได้ remap เรียบร้อยแล้ว remap ของแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับ รอบก็จะฟาดๆเหมือนน้ำมันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นแก๊สนะครับ ไม่ใช่น้ำมันนะครับ รอบฟาดๆนะครับ นะครับ จัดให้จบๆส่วนอีกคันหนึ่งก็ อาการคล้ายๆกันนะครับ นะครับ ก็มีข้างล่างจอดรออีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ เราเช็คอาการดูอีกทีหนึ่งครับนะ ก็รับจบระบบแก๊สโตต้า ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ มีอะไรโทรปรึกษาได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า นะครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรไกลครับ สวัสดีครับ